สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำชุดทดลอง Step Motor นะครับ ชุดทดลองนี้ก็จะเชื่อมโยงกับตัวโค้ด Arduino นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายโค้ดกันนะครับ ตัวนี้ จะเห็นว่า ตัวนี้จะมีตัว Arduino นะครับ ส่งสัญญาณพันไปให้ตัว driver นะครับ แล้วก็จะมี Step Motor ขับเคลื่อนตัว Linear ตัวนี้นะครับ ตัวโค้ดเนี่ยเปิดขึ้นมาก็จะ ส่งไปตำแหน่งที่ตำแหน่งศูนย์นะครับ คือตำแหน่งตรงกลางนี้นะครับ แล้วก็ทำการหน่วงเวลา 1 วินาทีนะครับ หยุด1วินาทีแล้วจากนั้นเคลื่อนที่ไปทางตำแหน่งฝั่งขวานะครับ คือตำแหน่งบวก 500 นะครับ ตรงนี้ แล้วก็หยุดนะครับนี่ตำแหน่ง 500 กลับมา0ไปที่ลบ 500เนี่ยครับ แล้วก็วนไปเรื่อยๆนะครับ ตามนี้ โค้ดนี้จะสามารถช่วยให้ ทำการควบคุมตำแหน่งของ Linear Step ได้อย่าง ง่ายดายเลยนะครับ ตัวนี้สามารถบอกเป็นระบุตำแหน่งได้เลย เพราะว่าตัวนี้ ส่งพันไป 200 พันเท่ากับ Step Motor หมุน 1 รอบนะครับ ตัวนี้ที่เรา set driver เอาไว้ ก็เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ สัญญาณขับ direction นะครับ อยู่ที่ pin 3 ของ Arduino นะครับ แล้วก็ สัญญาณ pulse จะส่งมาที่ pin 2นะครับ จาก Arduino นะครับ ส่งมาที่ตัว driver นะครับ ซึ่งเราต่อเอาไว้ให้แล้วนะครับ ตัวนี้ และโมดูล library ที่เราใช้นะครับ เป็น Axial Stepper นะครับ .h นะครับ ตรงนี้ก่อนจะใช้โค้ดตัวนี้ต้องทำการดาวน์โหลด library ตัวนี้ติดตั้งไว้ในคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ ซึ่ง library ตัวนี้จะช่วยให้การควบคุม Stepping Motor สามารถทำได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยเราสามารถ set speed ได้นะครับ เซตความเร่งได้นะครับ แล้วก็เซตตำแหน่งได้ตามนี้เลยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าจะเอาไปประยุกต์ใช้งานว่าเคลื่อนที่ไปตำแหน่งไหนๆ เราก็สามารถ เปลี่ยนแปลงค่า ตัวเลขนี้ได้นะครับ อันนี้โชว์ว่าสามารถกลับมาที่จุดศูนย์ไปทางฝั่งบวกไปทางฝั่งลบได้นะครับ คือสามารถ control ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ โดยการ เปลี่ยนเครื่องหมายที่ตำแหน่งตัวเลขตรงนี้นะครับ สนใจตัวนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ